เรามาดูข้อ 2 เขาบอกว่าจำนวนคี่สองหลักที่มีเลขโดดในแต่ละหลักไม่ซ้ำกันมีทั้งหมดกี่จำนวน อย่างแรกเราต้องหาจำนวนคี่สองหลักก่อน จำนวนคี่สองหลักก็มีอะไรบ้าง 11 13 15 17 19 21 23 25 27 29 และ 31 33 35 37 39 41 43 45 47 49 51 53 55 57 59 61 63 65 67 68 ไม่ใช่ 68 ลูก มันต้องเป็น 69 71 73 75 77 79 81 83 85 87 89 91 93 95 97 แล้วก็ 99 จำนวนคี่ที่มีสองหลักก็จะมีจำนวน ก็จะจำนวนคี่ จำนวนคี่สองหลักก็จะมีอยู่ 45 จำนวน แต่ข้อนี้เขามีบรรทัดต่อไปเขาบอกว่า ที่มีเลขโดดในแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน เลขโดดของแต่ละหลักที่ไม่ซ้ำกัน ฉะนั้นเราต้องหาก่อนว่าตัวเลขที่มันซ้ำกันมีกี่ตัว ตัวเลขที่มันซ้ำกันเนาะจำนวนคี่สองหลัก ซ้ำกัน จำนวนคี่สองหลักก็มีอะไรบ้าง จำนวนคี่สองหลักที่มันซ้ำกันก็จะมี1 1 3 3 5 5 7 7แล้วก็9 9ฉะนั้นก็จะมีอยู่5ตัวนั่นเอง ก็จะมีอยู่5จำนวน เขาต้องการไม่ซ้ำฉะนั้นก็เอาทั้งหมดลบด้วย ซ้ำนั่นเองเราก็จะได้สิ่งที่ไม่ซ้ำนั่นเองฉะนั้น ดังนั้นก็เอา จำนวนที่ ไม่จำนวนทั้งหมดลบด้วยจำนวนที่ซ้ำก็จะได้40จำนวนนั่นเองข้อนี้จึงตอบ40จำนวน